พระธรรมบท ภาคที่ห้า ปาปวรรควรรณนา เรื่อง พระเสยยสกัตเถระ พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภ พระเสยยสกัตเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปาปัญเจ ปุริโสกยิราเป็นต้น ดังได้สดับมา พระเสยยสกัตเถระนั้น เป็นสัทธิวิหาริก ของพระโลลุทายีเถระ บอกความไม่ยินดีของตน แก่พระโลลุทายีนั้น ถูกท่านชักชวน ในการทำปฐมสังฆาทิเศษ เมื่อความไม่ยินดีเกิดทวีขึ้น ได้ทำกรรมนั้นแล้ว พระศาสดา ได้สดับกิริยาของเธอ รับสั่งให้เรียกเธอมาแล้วตรัสถามว่า ได้ยินว่า เธอทำอย่างนั้นจริงหรือ เมื่อเธอทูลว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า จึงตรัสว่า แน่ โมฆะบุรุษ เหตุไร เธอจึงได้ทำกรรมหนักอันไม่สมควรเล่า ทรงติเตียนโดยประการต่างๆทรงบัญญัติสิกขาบทแล้วตรัสว่า ก็กรรมเห็นป่านนี้ เป็นกรรมยังสัตว์ ให้เป็นไปเพื่อทุกอย่างเดียว ทั้งในภพนี้ทั้งในภพหน้า เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่าถ้าบุรุษ พึงทำบาปไซ ไม่ควรทำบาปนั้นบ่อยๆไม่ควรทำความพอใจในบาปนั้น เพราะว่า ความสั่งสมบาป เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เนื้อความแห่งพระคาถานั้นว่า ถ้าบุรุษ พึงทำกรรมลามกคราวเดียว ควรพิจารณาในขณะนั้นนั่นแหละ สำเนียกว่า กรรมนี้ไม่สมควร เป็นกรรมหยาบ ไม่ควรทำกรรมนั้นบ่อยๆพึงบรรเทาเสีย ไม่ควรทำแม้ซึ่งความพอใจ หรือความชอบใจในกรรมนั้น ซึ่งจะพึงเกิดขึ้นเลย ถามว่าเพราะเหตุไร แจ้ว่า เพราะว่า ความสั่งสม หรือความพอกพูนบาป เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ คือย่อมนำแต่ความทุกข์มาให้ ทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้า ในการจบเทศนา ชนเป็นอันมาก ได้บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่อง พระเสยยสกัตเถระจบ